ฮะ นานด้วยเหรอ
ตอนนี้โหลด ความเร็ว
เกะ
ร้อยร้อยสี่สิบเอง
อ้าว เน็ตเน่าไปแล้ว เน็ตนูบ
เครื่องเครื่องแรง นี่ใช้เน็ตสามคนเนี่ยสามคนก็หนึ่ง
ดู YouTube เหรอ ใช้เน็ตดู YouTube โหลดหนัง
แล้วพี่เราก็เล่น สามคนเล่นกันสาม
โอ้ย
อืม
ทีเดียวตายเลย อ๋อใครฆ่าถึงห้าสิบคนชนะ
อ่ะมีเดี๋ยวดีกว่า
นอกจากจะฆ่าผีแล้วต้องต้องรอดจากการฆ่ากันเองด้วยอ่ะ ใครถึงฆ่าผีถึงห้าสิบปีก่อนชนะ สามารถแกล้งสามารถแกล้งเพื่อนได้โดยการ ฆ่าเพื่อนทิ้ง อ๋อเดี๋ยวอะไร อ๋องี้นี่เอง เข้าใจแล้ว โอ้ย ด่านเยอะด้วยอ่ะ นี่ถ้าเกิดไปโหลดพวกด่านที่เขาที่คนที่คนสร้างอ่ะแล้วเราเอามาเล่นได้เป็นแบบมอดน่าจะสนุกกันเนี่ย เหมือนคล้ายๆกับเล่นไอ้นี่เลยอ่ะ Minecraft เลยอ่ะแต่ว่ามันเน้นฆ่ากัน
อืม
ถ้าถ้า Minecraft มันก็เป็นขุดมงขุดเหมืองขุดอะไรใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นเหมือนเลโก้อะแต่ว่ามันเน้นฆ่ากันเหมือนแบบ Counter Strike
ไม่คุณ ทองไม่ใช่
โอเคที่อัปเดตคืออะไรอ่ะ
เสียงอะไรดังฮืดฮืดฮืด
เสียงเสียงไอ้นี่ไงเสียง เสียงดาบดาบเวลาชาร์จมันจะดังวูดแล้วปล่อยพลัง
อ๋อ
เริ่มมีคนจอยเข้ามาแล้วอุ๊ยคนเล่นเยอะเหมือนกันนะ นี่ขนาดสร้างห้องไว้ก็มีคนมาจอยเรื่อยๆอ่ะ เหมือนกับเกมมันไม่กินสเปคไม่กินเน็ตอ่ะ ใครก็สามารถเล่นได้ อ้าวติดอยู่ในห้องขังออกไงเนี่ย อ๋อพังกำแพงได้ด้วย อ๋อความสุขอยู่ตรงฆ่ากันเอง ผีเป็นแค่ตัวประกอบ ผีเป็นแค่ตัวประกอบความสุขอยู่ที่ฆ่ากันเอง ผีเป็นแค่เหมือนเอาไว้รบกวน
นายนายนาย sniper ได้ปะ
ฮะ ในได้เข้ามายัง
ยังเลยเนี่ยโหลดช้า
คนเล่นเยอะเลยนะเข้ามาจอยเราเพียบเลยเนี่ย อ๋อพอคนเยอะๆเราถึงจะเริ่มสนุกแล้ว คือคือผีอ่ะมันมาไว้ปั่นป่วนแต่ความยากคือการฆ่ากันเอง เพราะว่าแต่ละคนนะต้องฆ่าคู่แข่งเพื่อเอาแต้ม ถ้าเผลอก็โดนผีตบตูดอีก เหมือนกับแบบมีผีไม่ให้แบบว่า sniper มันซุ่มไม่ได้ อ๋อเข้าใจเข้าใจละ work work work
มัน น่าจะแบบอัปเดตครั้งใหญ่มันจะเปลี่ยนภาพไปเลยอยากให้สวยอย่างดังเลย
ความรู้สึกเหมือนเล่นเกม Doom อ่ะถ้าคนเล่นเกม Doom เมื่อหลายปีก่อนอ่ะเออจะรู้สึกคล้ายๆกับเล่นเกม Doom เลยแต่มันออนไลน์ได้แต่สมัยเล่นเกม Doom มันออนไลน์ไม่ได้ เออเจ๋วเจ๋วมากเลยแหละคนทำเกมนี้ถือว่าสุดยอดแล้วเนี่ย แต่เราก็นึกว่าเกมกาก คือเหมือนเป็นเกมเล่นคลายเครียดอ่ะคือ คนเล่นเยอะด้วยแล้วก็ กินสเปคเครื่องน้อย เข้ามายิงยิงยิงคลายเครียดอย่างเดียว คนมาจอยห้องเราบานเลยอ่ะ เฮ้ยมาเป็นสิบคนเลยเว้ย ใครถึงห้าสิบบินก่อนชนะ อ๋อเพิ่งได้แปดเองอ่ะ เฮ้ยโดนตุ๋ย อ๋อทั้งหมดนี้ฆ่า player ด้วยกันไม่ได้แต้ม แต่ว่าเป็นการขัดขวางเขาต้องแย่งกันฆ่าผี ต้องแอบไปดี อุ้ยโดนตุ๋ย แล้วก็ฉากพังแล้วพังแล้วพังเลย ฉากพังแล้วพังเลยด้วย โอ้ยตกอวกาศตาย ตึกไฟ อ่า ให้มีจุดตุ๋ยด้วยอ่ะ มีจุดตุ๋ยด้วยขึ้นไปส่อง snipe อยู่ข้างบน โอ้ผีเริ่มโหดแล้ว
นายออกไปข้างนอกนายไปทำอะไรมา
เยอะในในจอยได้เลยในกดจอยกดจอย host อาจจะเห็นชื่อเราเป็นเจ้าของ host อ่ะ
โหลดนานเหมือนกันนะเนี่ย
เจอไหม ไม่เสร็จเลยเอามันสองประมาณสองร้อยเมกเองไม่เป็นไร แล้วยิงหัวมีเลือดสาดด้วยอ่ะ
ตอนนี้ความเร็วประมาณที่ ความเร็วสามสามสิบสามสิบวิเอ้ยสามสิบเคบีต่อวิเอง
เจอเค
อ่าได้นานแล้วเนี่ย
โอ้ยมีปืนพลังชาร์จด้วยอ่ะ
กำลัง
ยิงโดนหัวมีหัวระเบิดด้วยเลือดสาด ยิงโดนตัวก็มีเลือดสาด คลิกขวาปาระเบิดเกมเรียบง่ายมากเลยคลิกซ้ายยิงคลิกขวาปาระเบิด <laughs> กระสุนไม่ต้อง reload พอยิงหมดมัน reload อัตโนมัติ เอามามันอย่างเดียวอ่ะ เฮ้ยปลดล็อกด้วย <laughs> ปลดล็อกนะ แล้วก็มีมีเลือดบอก คือไม่ได้โดนทีเดียวตายมีเป็นแถบเลือดถ้าเลือดหมดถึงจะตาย ตกเหว แล้วซอมบี้เกมนี้ทำดีด้วยนะ คือมันจะไม่อ่อน มันจะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตาม wave อะ แล้วแล้วซอมบี้จะถืออาวุธออกมาสู้กับเรา พอเราฆ่าซอมบี้ตายอาวุธก็จะตก เราสามารถเก็บอาวุธที่ซอมบี้ถือมาได้ ก็แก้แก้ปัญหาอาวุธหมดกระสุนหมด โดยการก็ต้องฆ่าซอมบี้เพื่อจะเอา อาวุธติดตัวให้สองอย่าง ให้เลือกเองสองอย่างจะเอาอะไรก็ได้ จะเลือกอาวุธประชิดก็ได้อาวุธระยะไกลก็ได้
ดักเลย
อืม
ขวามือเนี่ยแหละ
แล้วดาบก็ไม่ขี้เหร่นะเกมนี้ดาบชาร์จได้
แหละเลย
นี่อะไรปืนเลเซอร์ ปืนเลเซอร์มันดียังไงเนี่ย กด C เปลี่ยน type อ๋อมีแบบชาร์จ อุ้ยอุ้ยปืนเลเซอร์มันชาร์จพลังงานได้ด้วย เฮ้ยชาร์จแล้วมือสั่น <laughs> อุ้ยโคตรโหด พอชาร์จพลังงานเต็มจริงทะลุกำแพงได้ด้วย
อื
Game over win ไปแล้ว
ม ตอนนี้เราอยากได้ไอ
ฮะ
ไอแบ็คแบ็ควิโด แบ็ควิโดอะไรวะโคม่าที่กำลังจะออกใหม่ของ
แบบ
Razer อะที่เป็นแป้นคีย์บอร์ดอะ
โอ้โหแค่อันละร้อยอันละเจ็ดสิบห้าบาทก็พอ ใช้เจ็ดสิบห้าบาทก็พอเหมือนกันน่ะ <laughs> ยี่ห้อชูอ่ะ ไปเวลาไปพันทิปอ่ะ บอกเขาเอายี่ห้อชูอ่ะดีสุด อันนึงตกประมาณร้อยยี่สิบบาทอ่ะ แต่ว่าเล่นเกม work มากเลยอ่ะ เอาจริงๆไม่ได้โกหก ยี่ห้อชูนะ อันนึงประมาณร้อยยี่สิบบาท อันนี้เทพเคาน์เตอร์เป็นคนใช้สมัยก่อน
ยี่ห้อรองเท้าอะ
เทพเคาน์เตอร์ใช้สมัยก่อนนะ คิดดูเคาน์เตอร์สไตล์สมัยก่อนต้องกดคีย์บอร์ดเร็วขนาดไหน
อืม
เทพเคาน์เตอร์สไตล์สมัยก่อนเขาใช้คีย์บอร์ดยี่ห้อนี้กัน
เราเตอร์สไตล์เราเคยเล่น
เออ เคาน์เตอร์สไตล์นี่จะเป็นเทพได้นี่ไม่ใช่หมูหมูนะ
มันก็ อืม อืม
ยี่ห้อชูอะประมาณร้อยร้อยแบบเดี๋ยวนี้ก็ประมาณร้อยยี่สิบบาทมั้งยี่ห้อชูไปลองกดกดดู
อืม อะไร เดี๋ยวนี้ก็มีภาคอันนี้มีภาค ซี เอส จี โอ นี่
อืมทำภาพสวยขึ้นกินสเปคมากขึ้น ยังไม่ได้ซื้อเล่นเลย
ไอ้นี่มัน ได้ได้แชมป์แล้วมีแชมป์แล้ว ทีมไททัน แชมป์ ซี เอส จี โอ
สมัยตั้งแต่แต่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตอะ สมัยนั้นเล่นแลนเล่นเล่นแลนร้อยเครื่องกันอะ แบบเป็นอะไรที่แบบว่า
อะไรเครื่อง
เล่นกันจนเบื่อสมัยตอนอินเทอร์เน็ตยังไม่มีนะสมัยร้านเกมยุคแรกๆเลยที่ว่ายังไม่มีอินเทอร์เน็ตอะเป็นแค่ระบบแลนในร้านอะ
อืม อืม โหลดนานนะเนี่ยเหนื่อย
อุ้ยอุ้ยตกใจ ผีไม่กากด้วยเกมเนี้ย
ใช้เครื่อง
ผีไม่กากอะ เวลาโดนโจมตีเลือดจะหมดถ้าเราหนีมาสักระยะหนึ่งเลือดจะฟื้นตัวเองได้ แต่เขาบอกว่าผีไม่กากขนาดไปแอบซุ่มอยู่บนยอด หอคอยมันยังปีนขึ้นมาได้เลยผี
มีผีโดดร่ม ผีกระชากหัวมีด้วย
ผีมันวิ่งเร็วไงตัวผีมันเหมือนเซตให้แบบพลังมันวิ่งเร็วอ่ะ มันสามารถวิ่งไต่ได้ กันกันพวก sniper ขึ้นไปซุ่มดักรออย่างเดียว
เดซีน่าเล่นไหวปะ
ฮะ
เดซีอ่ะ
ไม่เคยเล่นเลย
เดซี
ไอเกม
ไหวเปล่าสเปกอะ
เกม DayZ ฮะ
อืม
ไม่เคยเล่นเลย
เดซีอ่ะ
มันเคยมัน มันกินสเปคเครื่องอะเด็ก
สเปค
เครื่องเราเล่นไม่ไหว
ไหวเปล่าอันไหวพอไหวอะ
ไม่ไหวเราเคยลองโหลดมาเล่นแล้วเข้าไปได้โหลดห้าทีพอเข้าไปปุ๊บจะ sniper ยิงจุดเกิด แล้วความรู้สึกของคนที่รอโหลดห้าทีอะ ลงไปมันจะขยับตัวเลยอะ โดน sniper ยิงจุดเกิดแล้ว
เราเคยเป็น แบบเล่นฮอนเนี่ย ไปสี่รอบกว่าจะได้
โอ้ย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  โอ้ อ๋อมีจุด warp โอ้ โอ้ชน sniper ชอบเลยเนี่ย โอ้ยผี เก่งแค่ไหนโดนผีตบสองทีตาย ผีตบแรงมากอะ ตบทีเกาะหมดเลยอะ เฮ้ยโทรศัพท์มา